วันนี้มาพบหมอที่โรงพยาบาลพ่อจัดพี่น้อง <laughs> โรงพยาบาลพ่อจัดนะคะ อัดคลิปเครื่องบินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าว่าคลิปเจ้าก็บอกไว้ได้ล่ะ
โอ้ย ก็บอกเจ้าของบ่ฟัง อัดคลิปไว้พี่น้อง ก็ยังพากอยู่ อัดคลิปเครื่องบินนี่นะ เออ เสียงบิน เครื่องบิน อ๋อ เป็นหยังนี่ ลำโพง หัวลำโพงอยู่นี่
เขาสิลงไปอะนะ มันสิขี่เครื่องบินเนี่ยนะ
บ่
ลงไปขี่เครื่องบินเนี่ยนะ เขาสิเข้าไปในอะ
แล้วกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเด้อ
หาความใหม่ก็มากำลังวังชาก็มาหากันที่ต่อ
มีกำลังวังชา มีสุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภกับ
คนเดียวเนาะ เบิ่งโซ่แล้วแข็งแรงทุกคนอยู่ คนบ่ดีที่ออกอาการเนี่ย ไอ้คอกแคกไปตามอาการต่างๆ นะ แบบ เออ
แม่เนี่ย พอเข้ามา
โศกเศร้าเลยดิ
พอเข้ามานี่นี่ แฮงอยู่ แฮงแข็งแรงเนาะ แฮงแบบว่าสดใสไหม
เออ ไปมาด้วยกัน
ขนาดพอเข้าไปล่องๆ ไล่เนาะ
มีความชื่นบาน
ไม่ สิสดใสบ่สดใสเลย เห็นขยะว่าแม่นนั่นทองคำเอามาหมดแล้ว ยกก้อนขยะมาหมดแล้ว
ไปเที่ยวกับมีความสดใส
มันก็ต้องสิมาเที่ยว มันจังสิ
เที่ยวแบบนายูงนางอนะครับ เพราะไว้นั่นก็ได้
โอ้ย ดอกไม้คืองาม เดี๋ยวถ่ายเอาคือเห็นนะ พุ้นน่ะ ดอกไม้ข้างทาง
ไปเฮาไปเฮาก็เที่ยวแล้ว เฮาบ่สมควรเฮาก็บ่สนใจ
โชคดีเด้อ สองแผ่นดิน แผ่นดินเกิด แผ่นดินเกิดข้อยอยู่ 20 กว่าปี แผ่นดินอันนั่นได้ 30 กว่าปีเด้อ ตัวข้อยอยู่ไต้หวันได้กว่าไทยเด้อ เออ ตัวข้อย 28 27 28 ปี ข้อยไปไต้หวัน
ฝากหัวใจไว้ที่ไทยแล้วเด้อ อ้ายจรุน ข่อยบ่เมือเด้อ ข่อยบอกให้โลดฝากไว้เมืองไทยนี่ล่ะ แต่เราบ่เมือ ว่าจะไปหาเงิน
ข้อยเอาไปนำอยู่ ข้อยย้านข้อยมีแต่โตบ่มีหัวใจ ข้อยเอาไปนำอยู่
ข่อยเอาบ่ไปนำ บอกฟังนะเขาเจ้า
แต่โตลายเอ้ยสิ
เออ ไปแต่โตลายเอ้ย ฝากไว้เด้อ
หัวใจคือสิ่งดีๆ
อย่าไปเอาไปเหยียบยองใส่ขี้ดินถิ่มนั่นล่ะซั่นนะ
ตั้ง นี่เด้อ สนามเครื่องบินเด้อ นี่เด้อ ปลาฉลามเด้อ ข้อยอัดคลิปอยู่เด้อพี่น้อง
ปฏิบัติดีคิดดีแล้วกัน
พี่น้อง ข้อยอัดคลิปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยอัดคลิปเครื่องบินอยู่เด้อค่ะ อันฉลามเครื่องบินเด้อนี่ อย่าว่าข้อยบ่บอกเด้อ
เป็นสิตั้งเป็นสาวแล้ว คันเขาเจ้าบ่มักข่อยสิบ่ไปบังคับ บ่แม่นว่าไปนำล่าวีเขาเจ้า ข่อยบ่เอา คันเขาฮัก
ล่าวีเนาะ
เออ คันเขาฮักเขา เขาก็แต่งเขาเท่านั้น นี่คือความคิดของข่อย
ล่าวีเอาจนสนามบินเนี่ย สนามบิน
เขาสิแม่บ้านก่อน
เมือบ้านแล้วเด้อ บ้านนี้
บ่ได้เครื่องบินแหม บ่ได้เครื่องบินแหม
นั่งเล่นแต่ข้าว
เห็นรับทราบอยู่บนในเครื่องบิน
มาแล้ว เออ ดินแผ่นดินไทยขอบคุณสิ
ครับ คิดฮอด ผู้มาส่งกับคิดฮอดว่ะ
วาสนาถึงลอตเตอรี่ผู้